แนะนำนะครับแบบคว้านเรือนแกรนฟีราโน่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ใช้ร่วมกับแกรนฟีราโน่ไฮบริดได้นะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมีไปให้ตามรูปนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ใช้ล้วงใบนะครับ ตัวนี้ใช้ล้วงปาก ตัวล้วงปากนะครับ เราก็จะมีห่วงไปให้นะครับ แล้วก็มีบูทนะครับหนึ่งชิ้นนะครับ ที่เชื่อมติดไปกับจิ๊กนะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับ เราจะแยกออกมานะครับ เนื่องจากสาเหตุเวลาที่ ลูกค้านะครับ ทำเรือนใหญ่นะครับ แล้วจำเป็นต้องพอกเรือนตัวนี้นะครับ ปากตัวนี้นะครับ มันจะมีความใหญ่นะครับ เวลาที่เราใส่ไปแล้วมันจะติดบูทข้างหนึ่งนะครับ ผมก็เลยไม่ได้เชื่อมบูทไปหนึ่งข้างนะครับ เผื่อลูกค้าต้องเอาไปใช้เวลาที่ทำเรือนที่ใหญ่พิเศษนะครับ การใช้งานก็ง่ายนะครับ ก็คือ เวลาที่เราล้วงล้วงปากนะครับ ก็จะอยู่ท่านี้นะครับ เวลาที่ล้วงปากนะครับ ตัวทาง map sensor นะครับ จะหันไปทางอักษรรุ่นนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งชิ้นงานนะครับ ตัวนี้นะครับที่มีเสายาวๆนี่ครับ เราใช้สำหรับล้วงใบนะครับ วิธีการใช้งานเดี๋ยวมาดูเลยนะครับ ใส่จิ๊กเข้าไปได้เลยนะครับ เข้ากับเครื่องกลึงนะครับ แล้วก็อักษรรุ่นนะครับ ก็จะเหมือนเดิมนะครับ หัน map sensor นะครับ ของรุ่นนั้นๆนะครับ ไปที่อักษรรุ่นนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามา test ให้ดูเลยครับ ตัวนี้ตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องตั้งศูนย์นะครับ ใช้งานง่ายมาก เดี๋ยวเราจะทำการเปิดเครื่องให้ดูเลยนะครับ มาดูรูส่วนนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตรงรูตรงเลยนะครับ